สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดบ้านกกตูมนะคะเป็นบรรยากาศรอบวัดเนาะก็มีชาวบ้านนะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะมาทำความสะอาดเนาะมาเตรียมงานบุญนะแล้วก็งานยกช่อฟ้านะงานบุญคือวันที่สามสิบเอ็ดมีนานะยกช่อฟ้าคือวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ เอฟ ซี นะใจบุญเนาะสามารถที่จะมาร่วมงานบุญวัดบ้านกกตูมได้นะคะตอนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะแล้วก็ทีมพ่อผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ ก็กำลังพากันนะคะจัดเตรียม งานเนาะ อันนี้คือโบสถ์นะคะของบ้านกกตูมเนาะที่ยังไม่ได้ยกช่อฟ้านะเตรียมจะยกช่อฟ้าในวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะคะแล้วก็จะเป็นการฉลองโบสถ์ใน ในครั้งต่อไปนะคะ นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในงานเนาะก็ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่นะคะรวมทั้งเด็กน้อยนะก็มากันเต็มเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้กำลัง ติดธงทิวนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นการเตรียมงานนะคะสำหรับบุญประจำปีแล้วก็ยกช่อฟ้านะคะของบ้านวัดบ้านกกตูมเนาะ พ่อแม่พี่น้องนะคะหรือว่า เอฟ ซี นะไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศเนาะก็สามารถที่จะร่วมทำบุญนะคะกับทีมสีสหายของเราได้เนาะในวันที่สามสิบเอ็ดมีนานี้นะคะทีมสีสหายนะคะก็จะ มาร่วมทำบุญลงทานนะคะที่วัดบ้านกกตูมนะเพื่อที่จะ มา บุญประจำปีแล้วก็ยกช่อฟ้านะคะ กำลังนะคะปักธงทิวนะหรือว่าทุงบ้านเราเรียกนะคะ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะอาจจะเคยเห็นนะคะโบสถ์ เนาะที่วัดบ้านกกตูมนะแต่ก่อนเราก็มานะคะทำบุญนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะมางานกฐินนะคะ เงินงานกฐินนะก็ได้หลายตังเลยทีเดียวนะคะก็มาปูพื้นโบสถ์นะคะ ส่วนตรงนี้เนาะรอบโบสถ์เลยนะคะทั่วหมดเลยเนาะ บรรยากาศภายในงานร่มรื่นนะคะ แบบกันเองแบบบ้านๆนะใกล้วันงานแล้วนะคะตอนนี้ก็วันที่วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามมีนาแล้วนะอีกไม่กี่วันก็จะถึงบุญประจำปีของเราแล้วงานใหญ่เลยทีเดียวนะพี่น้องนะเพราะว่ามีงานยกช่อฟ้าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ฤดูร้อนเนาะชาวบ้านก็ยังไม่ค่อยได้ไปไหนนะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ทำไร่ทำนานะคะก็พากันมาตุ้มโฮมนะคะที่วัดบ้านกกตูมของเราเนาะ ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยน่ารักเลยทีเดียว ก็กำลังจะยกธงขึ้นแล้วนะธงทิวขึ้นแล้วนะหรือว่าธุงของเรานั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นการทำมัจฉานะ มัดมัจฉาพาโชคนะพี่น้องนะ ก็ลุ้นกันนะว่าใครจะได้รางวัลใหญ่ในวันงานเนาะก็มีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะ เอฟ ซี สามารถที่จะมาตักมัจฉาพาโชคกับพวกเราได้นะคะ ส่วนทางโน้นนะคะเป็นศาลาเนาะก็พระครูนะคะอยู่ทางด้านโน้นเนาะกำลังรับกองบุญนะที่มาส่งนะจากบ้านงานเมื่อวานงานบุญเนาะ หันมาอีกครั้งนะคะตรงทางด้านนี้นะ กำลังจะยกทุ่งธงทุ่งนะคะขึ้นแล้วนะ อันนี้เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวภูไทยนะคะ ที่เราสามารถที่จะมาร่วมบุญกับชาวภูไทยได้นะคะแต่ละประเพณีแต่ละหมู่บ้านนะคะก็จะไม่เหมือนกันเนาะ อืมตอนนี้กำลังรดน้ำอบน้ำหอมนะคะใส่เสาธงหรือเสาทุงเรานั่นเองนะผ้าขาวๆก็จะเป็นผ้าทุงเนาะนี่นะคะที่มีพ่อพ่อแม่แม่ถือไว้นะพร้อมที่จะยกเสาขึ้นนะคะ แล้วก็จะกลบดินฝังไว้นะวันเสร็จงานแล้วก็จะมารื้อออกเนาะ ชาวบ้านของเราก็จะเต็มอยู่ที่วัดนะคะ เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมานะที่บ้านกกตูมเนาะก็จะบอกว่าเอ้าผู้คนหายไปไหนนะคะลงมาดูที่วัดของเราได้นะคะตอนนี้กำลังเตรียมงานนะงานใหญ่ยักษ์นะคะ เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี สามารถที่จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะกับการยกช่อฟ้าได้นะตามกำลังศรัทธาเนาะ ตอนนี้ยกขึ้นแล้วนะคะ นะ ก็ตอนนี้นะคะผู้คนก็กำลัง เยอะนะคะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ นี่นะคะเอาใบไม้ไว้ทำปุ๋ยนะคะ อ่านะคะทางนี้ก็จะเป็นอีกทางด้านหนึ่งนะคะที่มองเห็น โบสถ์ของเราได้สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านโรงครัวนะคะมองไปทางนี้เนาะก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนแล้วก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ นะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านข้างเช่นกันนะคะก็จะมี ไอ้ถนน คอนกรีตรอบทิศทางนะคะ รอบวัดเลยเนาะ วันนี้ชาวบ้านของเราก็กระตือรือร้นนะคะ เพื่อที่จะมาพัฒนาแล้วก็ประดับประดาเนาะภายในงานนะคะ ให้ บุญประจำปีแล้วก็ยกงานยกช่อฟ้าของเราเนาะให้ได้แบบอลังการที่สุดนะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะสนใจนะที่จะทำบุญลงทานกับพวกเราทีมสีสหายนะคะ ก็โทรมาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม หนึ่ง สี่ นะคะ ก็สามารถเป็นเป็นทำโรงทานได้ทั้งวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าวันที่หนึ่งจะเป็นการยกช่อฟ้าเนาะ วันที่ สามสิบเอ็ด จะเป็นบุญประจำปีนะของหมู่บ้านกกตูมแล้วก็หมู่บ้านเกษตรสมบูรณ์สองหมู่บ้านติดกันนะคะ ที่เป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดเนาะ งานบุญนี้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมติดตามนะ ทีมสีสหายของเรานะ จะได้รู้นะว่าคนจะมาเยอะหรือไม่เยอะนะคะโรงทานของเราจะขายดีไหมนะคะ จะแจกจ่ายกันทั่วถึงหรือเปล่าเนาะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุญใหญ่นะคะ ที่อยู่ที่วัดบ้านของเราเองเนาะ ก็มี ตรงนี้นะคะศาลาการประเรียนนี้เนาะ ก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะหรือ โรงเรียนวัดนั่นเองเนาะเพราะว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ได้รื้อออกไปเนาะก็เลยทำเรื่องนะคะ ขอให้เด็ก นะคะ ก่อนก่อนวัยเรียนนะเข้ามานะเรียนอยู่ที่วัดแห่งนี้นะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ